มันได้จากใครอ่ะพี่ อ๋อเหรอไอ้ตัวนั้นใช่ไหม อ๋อใช่ใช่ใช่จริงจริงแสดงว่าแก้มือไม่ได้ป้อง ตอนแก้มือที่มันแพ้น็อกไม่ได้ป้อง
นี่ครับเดินทางมาถึงคู่มวยคู่ที่2ครับ
ผ่องฮิรันนะครับชี้ขาดด้านบนเวทีครับด้านล่าง3ท่านมีปรีชาสาวิกันชนินเทพสุพรรณแล้วก็สตราสุภาใสครับเริ่มแล้วนะครับ1ปอนด์ครับกางเกงสีแดงต่อให้103กับ104ครับ
ครับฝ่ายแดงเพชรพนัสนะครับเพชรพนัสนอนุวัฒน์ยิมครับนายชาญชัยละม่อมนะครับนักชกเก่งของอุบลราชธานีเก่งไม่เก่งนี่ดีกรีแชมเปี้ยนเส้นใหญ่คาดเอว2เส้นแหละครับของ 2 for you 105 ปอนด์นะครับแล้วก็ราชดำเนิน105 ปอนด์มินิฟลายเวทเช่นเดียวกันครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนครับท่านเดียวกันเลยเสียยะเมืองชน ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนออนุวัฒน์ยิมครับนักชกในดวงใจครับรุ่นพี่ครับดาวดังครับเจ้ายอดพจน์นออนุวัฒน์ยิม82 ครั้งชนะ 60 แพ้ 20 เสมอ 2 ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับ ธีระพงษ์ไกรศิริภพบ็อกซิ่งยิมครับนายธีระพงษ์วันทองครับ นี่ดาวดังของกทมครับนักชกเมืองกรุง ดีกรีนี่แชมเปี้ยนนะครับของชมรมมวยสยามภาคกลาง2รุ่นเลยครับ หัวหน้าคณะคุณบุรพาศรีพาแล้วก็มีดาบทิศบางลักครับเป็นผู้จัดการครับ นี่ ก็นักชกในดวงใจก็ลูกพี่ใหญ่ครับพี่มาศยอดมวยตลอดกาลครับสามารถพยัคฆ์อรุณปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยไกรศิริภพบ็อกซิ่งยิมที่กาญจนบุรีนะครับ65 ครั้งชนะ 40 แพ้ 24 แล้วก็เสมอ 1 ครั้งครับ
ถูกที่ถูกเวลาเลยนะครับเพชรพนัสผลงานล่าสุดแพ้น็อกเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยนะครับ28 เมษายนครับปีที่แล้วนะครับ หายไป 11 เดือนโดยประมาณนะครับส่วนธีรพงษ์หลังๆไม่แพ้ใครเลยนะครับ มีแพ้ มวยจ่าอุ้มคนเดียวครับแล้วก็มาชนะฟ้าคะนองสจเปียกอุทัยชนะกิติภพวิสุทธิ์รังสีอะคาเดมี่ล่าสุดนี่ก็ชนะเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยแล้วก็ขึ้นป้ายเจอกับจากัวนะครับก่อนหน้านี้ครับที่ตลาดดีวันรัชดาแต่ว่าวันนั้นมีปัญหาในเรื่องน้ำหนักนะครับจากัวลดไม่ลงครับทำให้ต้องยกออกไปแล้วก็ธีรพงษ์มาเจอกับเพชรพนัสในวันนี้ครับ
นี่ครับโอ้โหวันนี้ของใหญ่ของดีเลยครับถึงจะเป็นพิกัดน้ำหนักรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นมินิประมาณมินิฟลายเวทแหละครับแต่ว่ามาฝ่ายแดงดีกรีเขานี่เป็นทั้งแชมป์ราชดำเนินแชมป์ True for You ครับโอ้โห มาต้องมาดูครับแล้วก็วันนี้ครับทางฝ่ายน้ำอุ้ยแม่เพิ่งยกแรกทำไมเดือดแบบนี้วันนี้ทางฝ่ายน้ำเงินธีระพงษ์ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.ประมวลศรีบูจันดีนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนด่านมะขามเตี้ยวิทยาคมแล้วครับเพราะว่าธีระพงษ์นี่กำลังศึกษาอยู่นะครับที่โรงเรียนด่านเตี้ยมะขามวิทยาคมชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ครับก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านผอ.ประมวลศรีบูจันดีครับสนับสนุนทั้งด้านการศึกษาแล้วก็การฟิตซ้อมด้วยครับขอบพระคุณท่านผอ.ประพันธ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายแล้ววันนี้ต้องขอบพระคุณครับ GSV muaythai พร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยก2ครับคู่ที่2ในการถ่ายทอดสดครับศึกเพชรยินดีของเรานะครับ แดงนี้เพชรพนัส น.อนุวัฒน์ยิมครับอดีตแชมเปี้ยน2เส้นเลยนะครับรุ่นมินิฟลายเวท105ปอนด์ นักสู้จากอุบลราชธานีครับส่วนธีรพงศ์ ก็นักสู้จากกรุงเทพมหานครนะครับแต่ว่าซ้อมอยู่กาญจนบุรีเก๋าอยู่ที่แดงนะครับสดอยู่ที่น้ำเงินครับ1ปอนด์มีผลไหมเตะขวาหลุดไปครับแม่ธีรพงศ์ชกวันนี้ด้วยความมั่นใจเลยครับพยายามจะเดินชวนรุ่นพี่ทะเลาะเลยครับ
ดูครับภาษามวยเขาบอกเก๋ากับสดครับ กระดูกประสบการณ์ชั่วโมงบินนี่เหนือกว่าหลายขุมครับ อย่างที่คุณออสแจ้งไว้แล้วครับ ไม่แน่นี่จะมาเป็นแชมป์ของราชดำเนินกับ True4U 2 เส้นพร้อมกันนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ว่าเพชรพนัสเขาเคยทำได้แล้ว แต่ว่าน้ำเงินครับธีรพงศ์ มาดาวรุ่งฟอร์มสดสดสดเหลือหลายครับเพิ่งจะมีสะดุดเพชรอลังการคนเดียวแล้วครับโอ้โหนี่ครับซ้ายเดี๋ยวดูโอ้ขวาไปก่อนครับขวาของรุ่นพี่ไปก่อนมาขวากับซ้ายเลยครับคู่นี้มาแย่งกันออกอาวุธมาดูของใครใครคมกว่ากันดูครับ
ขยันออกตั้งแต่ยกต้นๆเลยนะครับ ยก1ก็ออกกันเยอะยกนี้ยก2ผ่านไปนาทีครึ่งก็ยังขยันออกอยู่นะครับธีรพงษ์แหมหน้าตานี่หล่อเหลาด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เจอกระดูกชิ้นโตกระดูกขัดมันครับแข้งขวาหมัดจิ้มไปครับแล้วก็ขยับอ้าวหมัดมา ตั้งไว้ตั้งไว้ช่วงแขนช่วงขายาวเหลือเกินครับในพิกัดประมาณ103 104แหมตัวรองรับมีอยู่เพียบเลยนะครับชุดเดียวกับพวกด่วน99จากกัวฉลามชนนี่เวทเดียวกันหมดเลยครับ
โอ้โหโอ้โหดูครับมาวงในตั้งแขนไว้ กรรมการนรินทร์บอกติดเชือกตีกันไม่ถนัดแยกออกมาก่อน โอ้โหขวาไปขวาไปซ้าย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 ขึ้นไหม จิ้มหมัดนำไปก่อนโอ้โหดูครับแบบมวยเก่งเนี่ยครับมวยเก่งเวลาชกกันแล้วออกอาวุธกันโอ้โหมันทันกันดีเหลือเกินคุณติ๊บ
ครับแล้วก็เป็นซ้ายกับขวาด้วยครับจังหวะมันรับกันมันให้กันแหละครับออกง่ายๆออกเร็วแล้วก็ต่างคนต่างโดนแล้วครับเอาลุยต่อครับธีรพงศ์ครับมีความยาวครับทีมนำไปก่อนทางด้านของเพชรพนัสครับจังหวะ2มีความเก่าครับค่อยๆดักเก็บการบังแล้วโต้ครับ20วินาทีครับยก2เอ้าหมัดกับแข้งแรกกัน
ให้น้องออกไปก่อนนะครับอยากออกมาครับน้องครับเพราะว่าเพชรพนัสนี่ประสบการณ์สูงแหละครับน่าจะรู้ตัวเองดีครับหายไป11 เดือนไปเร่งเกมตามน้องมากๆเดี๋ยวไปปลายนี่หายใจไม่ทันครับอ้าวยก2ช่วงท้ายๆเอา
โอ้โห
หมัดกับแข้งโอ้ยดูเดือดเอามา
เอา
หมัดไม่ถึงโอ้โห กำลังมันเลยครับ
ฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาท่าน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมขอขอบพระคุณครับ
รอช้าไม่ได้แล้วครับเพชรพนัสครับออกมายกนี้นี่เปิดเกมครับแข้งขวาชวนทะเลาะก่อนครับ ธีระพงษ์รุ่นน้องนี่ความยาวมีครับไม่กลัวครับตั้งไว้กลางเวทีแล้วดูครับพอมาติดตัวนี่ไล่แขนเสียบเลยครับ
พี่เดินแล้วนะครับอยู่ห่างไม่ได้ครับขาน้องยาวเหลือเกินครับซ้ายแม่นด้วยเพชรพนัสต้องตื้อเข้าไปครับต้องหาคอรุ่นน้องให้เจอครับหาได้ไม่ได้ต้องพิสูจน์กันครับยกนี้ยก3แล้วครับ
โอ้โหดูครับโอ้ศอกมาแล้วฝ่ายแดงนี่มีอัดฉีดเบื้องต้นมาแล้ว 50,000 บาทนะครับ
โอ้โห
50,000 บาทนี่แค่เบื้องต้นมาคึกคักคึกคักขึ้นมาเลยครับเจ้าเพชรพนัส โอ้แต่ว่าธีรพงษ์มาซ้ายโอ้โหดูครับรูปร่างเนื้อตัวดู <laughs> โอ้จิ้มขวาแล้วก็เตะซ้ายแต่ไม่สนเพชรพนัสมาคออยู่ไหนไอ้น้องคออยู่ไหนคออยู่ไหน
เดี๋ยวดูครับแม่รุ่นน้องนี่ ประสบการณ์น้อยกว่าก็จริงแต่ว่าอาวุธนี่จัดจ้านดีเลยนะครับดูครับลูกถีบลูกเตะซ้ายเข้าถึงตัวยากครับแต่ว่าเพชรพนัสยังไม่ยอมครับขยับเบียดเข้าไปเจอลูกถีบเข้าไปอีกขยับสับศอกโอ้ยโอ้โห
โอ้ย โอ้เอียงเลยครับมาเจอน้องบวกเข้าไปครับ
โอ้โห
แล้วธีรพงศ์ก็ไม่ได้ถอยด้วยนะครับพื้นเพเป็นมวยฝีมือตั้งรับมามีจังหวะอ้าวแข้งไป ดูในครับดูในครับหาแม่กดแขนไม่ให้พี่ขึ้นคอครับรู้ดีว่าจุดขายจุดแข็งของพี่คือจังหวะจับในครับ
โอ้โหอ้าวนี่ครับมาผ่านกลางยก3มาแล้วครับจิ้มหมัดนำไปก่อนในจับมาแต่ยังขึ้นบนไม่ได้โอ้โหดูมาตอนนี้ หาเหลี่ยมอยู่หาเหลี่ยมจะตีอยู่เจ้าเพชรพนัสมาโจทย์มันอาจจะยากเพราะเนื่องจากต่อน้ำหนักกัน1ปอนด์แต่ว่าเดี๋ยวดูครับความเก๋าประสบการณ์ครับน่าจะเอาตัวรอดได้นะเพชรพนัสดูดูดูโอ้โหแต่ว่าโอ้ธีรพงษ์วันนี้เตรียมตัวมาดีจริงๆครับคุณติ๊บ
ดูครับยาวกว่าด้วยได้เปรียบรูปร่างได้น้ำหนักอีก1 ปอนด์เอาสดกว่าอีกต่างหากเสียบเข้าไปเพชรพนัสบอกมีความเก่าครับพี่ไม่กลัวอยู่แล้วน้องเข้ามาเลย
ชกไปชกมาเหลือเชื่อเลยนะครับ ยกนี้ยก3ครับแต่ดูว่าธีรพงศ์โอ้คุมสถานการณ์ไว้ได้ต้องบอกว่าครบวงจรเลยครับทั้งนอกทั้งในจับไปจับมาดูครับดูครับมวยเข่าจับเสียเปรียบธีรพงศ์แล้วครับ
โอ้โหนี่ครับเป็นไปได้ว่ารูปร่างก็เสียเปรียบครับแล้วก็เสียเปรียบน้ำหนักอีก1 ปอนด์แต่ว่าเดี๋ยวดูนี่แหมเริ่มถ่ายแข้งขวา2 เมตรโอ้แต่ว่าธีรพงษ์แหมผายมือบอกมาเลยพี่โอ้แต่ว่าอย่ามั่นใจเยอะนะครับธีรพงษ์อุ้ยอุ้ยมาชักมายังไงเนี่ยมันโอ้ยเอาดูครับ
อ้าวอ้าว อ้าว เอาสิเอาสิ
หมัดก็มาเข่าก็มาแล้วคุณติ๊บดู
ไหน ใครว่าแน่ ใครว่าแน่ศึกเพชรยินดีไม่มีอะไรแน่อยู่แล้วครับเอา เร่งขึ้นมาได้ดีแล้วครับเพชรพนัสในช่วงปลายยกโอ้โห แม่เวลาหมดครับพักแป๊บเดียวเดี๋ยว
นะครับท่านผอ.ประมวลศรีบูจันดีครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ด่านมะขามเตี้ยวิทยาคมครับที่ธีรพงศ์ฝ่ายน้ำเงินกำลังศึกษาอยู่ครับธีรพงศ์ต้องกราบขอบพระคุณท่านผอ.ประมวลศรีบูจันดีครับผู้อำนวยการโรงเรียนด่านมะขามเตี้ยวิทยาคมขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับตามกันต่อยกที่4ครับแม่ในช่วงยกที่3ในเกมเหมือนว่าจะไปไกลตีจากไปแล้วครับแต่ว่าด้วยความเก่าของเพชรพนัสครับเดินวางแข้งขวาต่อยหมัดได้อาการชุดใหญ่ๆแล้วก็ได้เฮด้วยครับทำให้ยกนี้นี่อยู่ในเกมครับออสเพชรพนัสยังอยู่ในเกมครับ
พี่ต้องวัดด้วยลูกหนักแล้วนะครับแม่ไปยืนคุยไปคิดช้าทำช้าน้องไม่รอครับน้องตีนซ้ายแม่นเหลือเกินครับเพชรพนัสต้องตื้อต้องอาศัยเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างไป
หมัดมา
โดนไปก่อนอ้าวแม่กว่าจะเข้าไปถึงตัวครับโอ้โหวันนี้ธีรพงษ์แกมีแยบมีถีบมีตีนซ้าย ถึงตัวไหมแล้วก็รูปร่างแกดีด้วยครับอ้าวหมัดไปวงในตีได้ไหมครับตีได้ทีหนึ่ง ยัดได้ไหมตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับ
อ้าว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 แม่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นครับไฟแดงเพชรพนัส
โอ้โหว้าว
มาแฟนๆบอกว่าแกห่างหายจากสังเวียนไปแม่นานนิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้แม่เริ่มเข้ารูปเข้าทรงเข้ารอยแล้วครับระบบหายใจอ้าวขวาเอาเสียงเฮเสียงเฮเริ่มได้ลุ้นแล้วคุณติ๊บ
อ้าว ยังไง ยังไงว่ารุ่นน้องอย่าหลงเหลี่ยมอย่าหลงเวรุ่นพี่นะครับสถานการณ์แบบนี้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้เอาครับเดินเตะซ้ายมาธีรพงษ์เสียบซ้ายเพชรพนัสยังไงครับไล่แขนกดแขนช้ากว่าแล้วครับดูครับแต่งตัวนานไปหน่อยธีรพงษ์ไม่รอครับแม่ซอยไปเรื่อยเลย
ทีต่อทีนี่โอ้ธีรพงษ์แกยัดเจ็บเหลือเกินครับอ้าวเริ่มอ้าวบวก
อ้าวศอกมา
นะครับอย่านิ่งนะครับดูขวางโอ้โหคอเคล็ดเมื่อยคอแทนเลยครับกรรมการนรินทร์แยกมาครับ
มาโอ้โหดูครับเอาเดินคุยอีกธีรพงษ์แม่ร้ายจริงๆ โอ้โหดูครับมาตอนนี้เร่งตั้งแต่ต้นเกมดูตอนนี้อาจจะต้องผ่อนหน่อยนึงครับฝ่ายแดงเพชรพนัส
โอ้
อ้าวนี่ความเก๋าโอ้โห โอ้นี่ครับยก4ช่วงท้ายๆเหลือเวลาอีกนิดหน่อยคุณติ๊บ
สังเกตได้ชัดเจนครับว่าเพชรพนัสนี่ต้นน้ำต้นยกนี่แกมักจะทำผลงานได้ดีครับจังหวะที่เปิดเกมเดินเข้าทำครับแต่ว่าพอครึ่งหลังของยกแต่ละยกนี่ชัดเจนครับว่าแกมักจะผ่อนเกมมาตั้งรับเหมือนเว้นระยะให้ระบบหายใจกลับมาปกติครับบอส
มีผลเลยนะครับมวยหยุดไปเกือบ1 ปีครับปะท้าไปแล้วโอ้โหแล้วธีรพงษ์แกโอ้เชิงชกแกเดินได้ถอยเป็นครับ จากัวครับน้ำหนักอย่าเพิ่งฉีกไปไหนครับน้ำหนักอย่าเพิ่งฉีกไปไหนครับนี่คือคู่ในฝันเลยนะครับ
รอก่อน รอก่อน
ครับ ซ้ายอ้าวหยุดเลยครับโอ้โหแกเตะแขนเตะแขนครับ
โอ้โหดูโอ้โหโอ้โห
เตะแขนมาย้ำไปที่แผลเดิมครับ
เหมือนจะปิดเกมอะครับธีระพงษ์โอ้โหโหดเหลือเกิน
โอ้โหดูครับมาหมดยก ส่วนคู่มวยในวันอาทิตย์ครับคู่เอกเพชรเอกชัยสิทธิ์กำนันเหน่งเจอกับลุงเพชรเทิงเพชรสีทองยิมครับมวยเริ่มชก 1 ทุ่มตรงทั้ง2วันเลยนะครับก็เป็นงานประจำปีวัดสังฆราชาวาสจังหวัดสิงห์บุรีครับศึกวันลำลึกหลวงพ่อพูนสาคโลชมฟรีนะครับที่สิงห์บุรีณเตลำไซฝากประชาสัมพันธ์มาครับ
ตามกันต่อนะครับยกสุดท้ายครับไม่มีทางเลือกแล้วนะครับรุ่นพี่ครับเพชรพนัส เวียงไปครับโอ้โหแต่ว่าธีรพงษ์ไกรศิริภพบ็อกซิ่งครับแหมยิ่งชกยิ่งเก่ง โอ้วันนี้โชว์เป็นพระเอกเลยครับแล้วก็รูปร่างดูครับ103นะครับ103 104นี่ทำได้นะครับแต่รูปร่างแกนี่นึกว่าต้องไป112 115แล้วนะครับเอาเตะซ้ายเอียงไปอีกเพชรพนัสครับกำปั้นไม่มีรูครับกำปั้นไม่มีรูครับมาแต่ดูว่าโอ้โหแต่นวมแล้วครับเพราะว่าเดินไปก็โดนเดินไปก็ยิ่งเจ็บตัวครับวันนี้
โอ้โหนี่ครับมาฉายแววมวยเอกเลยครับฝ่ายน้ำเงินธีรพงษ์แต่ว่าวันนี้ครับ ก็วันนี้ก็เจอโจทย์ยากสำหรับรุ่นพี่แหละครับฝ่ายแดงนี่ครับ มาถึงกระดูกประสบการณ์ชั่วโมงบินแบบสูงระดับแชมป์2เส้นใหญ่แต่ว่าวันนี้รูปร่างเสียเปรียบแถมต่อน้ำหนักด้วยครับแล้วก็ที่สำคัญมาห่างหายจากเวทีไปพอสมควรทำให้ระบบหายใจมันจังหวะอยากจะเร่งมันก็ไม่ได้ดังใจอะคุณน็อต
ฟอร์มแกแบบนี้นี่ หลายคนงงเลยนะครับจ่าอุ้มยังงงเลยครับว่าเพชรอลังการนี่วันนั้นโอ้โหกินอะไรมาครับแหมชนะธีรพงษ์ได้ แก้มือไหมจ่าอุ้มแก้มือไหม
อ้าว
<laughs> ให้แก้มือไหม
<laughs> มาเดี๋ยวก่อนจ่าอุ้มบอกเดี๋ยว
ทำฟอร์มก่อนทำฟอร์มก่อนนะครับเพราะว่าเพชรอลังการหลังๆก็พลาดท่าบ่อยนะครับ โอ้ชกดีมากเลยครับธีรพงษ์ แฟนมวยก็คอมเมนต์มาครับ ทางเพชรยินดีมวยไทยครับ แล้วก็ inbox ไปหาเสี่ยโบ๊ทได้เลยครับว่าธีรพงษ์ไกรศิริภพบ็อกซิ่งนี่ชกแบบนี้เนี่ย103 104 105นี่ใครดีครับ ฉลามชนด่วน99จากัวแต่ว่าจากัวนี่เวทเริ่มจะใหญ่แล้วนะครับเพราะว่าเด็กก็โตวันโตคืนนะครับ
อ่ะนี่ครับ ก็ท่านใดแฟนๆนะครับ มีคู่ในใจครับก็ inbox อุ้ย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 โอ้โหเกือบเหมือนกันนะคุณฮอตเกือบเหมือนกันนะมาทำท่าล้อเล่นไปโอ้โหดูครับมาเพชรพนัส มาแต่ว่าเมื่อกี้มันขาดเกินไปนิดเดียวครับเหมือนส่งสัญญาณเตือนให้เจ้าธีรพงษ์มาสร้างระบบป้องกันตัวดีขึ้นมาอีกแล้วครับตอนนี้
เพชรพนัสก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วครับ ไม่ยอมน้องเหมือนกันครับแต่ว่าทีต่อทีครับ สำคัญมากเลยครับ มวยไทยในยุคนี้ครับร่างกาย พอห่างหายไปนานครับกลับมาก็อาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางครับอีกไฟต์สองไฟต์น่าจะเป็นเพชรพนัสคนเดิมครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับคู่ที่2ในศึกเพชรยินดีของเราครับ
ครับกรรมการนรินทร์รับใบคะแนนใบที่2ครับ แล้วก็เดินมาใบสุดท้ายวันนี้มุมน้ำเงินรุ่นน้องครับธีรพงษ์ไกรศิริภพบ็อกซิ่งยิมครับมา เจ้าหนูฉายแววมวยเอกเลยครับมาถือว่าเป็นขวัญใจนักเรียนอีกคนหนึ่งครับธีรพงษ์ไกรศิริภพบ็อก